วันนี้บังก็จะมาสอนวิธีการทำไอติม แดรี่ควีนบิสซาดโอรีโอด้วยหม้อหุงข้าวฉบับเด็กหอนะครับนี่อันนี้คือหม้อหุงข้าวไซส์เล็กนะครับนี่ขนาดเท่าฝ่ามืออ่ายอดนิยมมากสำหรับชาวหอนะครับแล้วที่ทำก่อนอื่นให้เราไปหาโอรีโอที่ผ่านการบิดครีมแบบคมๆมาแล้วหกชิ้นนะครับนี่แล้วก็หาอะไรก็ได้นะครับมาตีให้มันแตกแบบหยาบๆแบบนี้นะครับ หลังจากโอรีโอแตกแบบหยาบๆแบบนี้แล้วต่อไปเราจะมาเตรียมนมกับวิปครีมนะครับวิปครีมเนี่ยบังใช้ยี่ห้อลิตตัวนี้นะครับนี่ใส่ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร นะครับสูตรเด็กหอเนี่ยบังจะไม่ใช้เครื่องตีวิปให้มันขึ้นฟูนะครับเพราะว่าเด็กหอส่วนใหญ่ไม่น่าจะมีเครื่องตีครับ นี่นะครับแล้ววิธีการเราจะใช้ถุงเย็นนะครับนี่ อ่าถุงเย็นต้องมีขนาดใหญ่พอตัวนะครับใส่ลงไป สองร้อยมิลลิลิตร ก่อนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสูตรนี้เนี่ยเวลาเราผสมกับนมแล้วมันจะเยอะขึ้นมาทันทีครับสูตรนี้เหมาะสำหรับการกินสองคนนะครับอ่าส่วนนมก็เช่นกันนะครับใส่ไป สองร้อยมิลลิลิตร นะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนี่ ผสมกันแล้วก็ทำการบีบให้มันเป็นฟองแบบนี้นะครับส่วนระยะเวลาในการบีบขอแนะนำให้ทำประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เมื่อบีบเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาทำแข็งนะครับนี่ทำแข็งนะครับไม่ใช่ทำแข็ง นี่นะครับใส่นมที่เราเตรียมไว้ลงไปในหม้อแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งบดลงไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันแบบใกล้ๆนะครับขั้นตอนนี้ น้ำแข็งบดเนี่ยเราจะใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งของหม้อก่อนนะครับนี่อัดไปเรื่อยๆนะครับส่วนวิธีการคนเนี่ยบางจะใช้ ทัพพีสำหรับหม้อหุงข้าวนะครับนี่ นี่นะครับนี่ใช้ทัพพีกวนๆแบบนี้นะครับนี่ดูนะครับทัพพีนี่ เคาะน้ำแข็งที่มันจับตัวเป็นก้อนให้มันละเอียดก่อนครับ และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วบางจะใช้เกลือป่นแบบนี้นะครับนี่นะครับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ สำหรับใครที่หาเกลือเม็ดได้เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับแต่เด็กหอส่วนใหญ่ไม่น่าจะมีเกลือเม็ดนะครับเกลือป่นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับนี่และความแตกต่างของเกลือเม็ดกับเกลือป่นเนี่ย เกลือป่นเนี่ยมันจะละลายไวนะครับแต่ว่ามันจะเย็นเร็วส่วนเกลือเม็ดเนี่ยมันจะละลายช้ามาเลยเหมาะสำหรับการเก็บรักษาอุณหภูมิมากกว่าการทำเย็นแบบเร่งด่วนแบบนี้นะครับอ่าส่วนลีลาในการทำเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับเราจะหนักน้ำแข็งขึ้นมาแล้วก็เราจะแทงแทงแทงมันลงไปแบบนี้นะครับอ่าย้ำนะครับถุงที่ใช้ต้องเป็นถุงเย็นเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าใช้ถุงร้อนเนี่ยบังรับประกันเลยครับโดนความเย็นแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีถุงมันก็แตกแล้วนะครับส่วนระยะเวลาในการทำเนี่ยขอแนะนำให้ทำประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาบังอย่าทำการเร่งความเร็วคลิปนะครับ เมื่อผ่านไปสักพักแล้วน้ำแข็งมันก็จะเริ่มละลายนะครับเราก็จะเติมน้ำแข็งลงไปนะครับพร้อมกับเติมเกลือลงไปเล็กน้อยอ่าส่วนน้ำที่มันละลายเนี่ยถ้าเป็นไปได้บางคนแนะนำให้ตักน้ำออกนะครับนี่ เพราะถ้าหากว่ามันมีน้ำเยอะมันจะทำให้น้ำแข็งละลายไวขึ้นนะครับ นี่นะครับอัดน้ำแข็งให้แน่นๆเลยนะครับแล้วก็ทำการคลุกๆต่อ อ่าเดี๋ยวบางจะให้ดูนะครับว่ามันเย็นแค่ไหนนะครับดูที่หม้อเองครับนี่โอ้โหเลยจุดเยือกแข็งไปเลยครับ อันนี้คือไอ้น้ำแข็งที่มันเกาะออกนอกหม้อนะครับ นี่นะครับโคตรเย็นเลยครับ เมื่อไอติมได้ที่แล้วนะครับต่อไปเราจะเตรียมน้ำสะอาดใส่น้ำแข็งลงไปเพื่อให้มันเย็นขึ้นนะครับนี่ เราต้องเตรียมน้ำนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการล้างถุงนะครับถ้าหากว่าเราไม่ล้างเนี่ยเดี๋ยวมันจะเค็มเอาเวลาเราเสิร์ฟนะครับ นี่นะครับล้างทั้งมือทั้งถุงนะครับ นี่ถ้าไม่ใส่น้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยว มันจะละลายครับพอล้างเสร็จแล้วก็ให้แกะหนังยางเปิดออกมาแบบนี้นะครับอ่าแล้วขั้นตอนนี้เราจะเอาโอริโอที่ผ่านการทุบหยาบๆเนี่ยใส่ลงไปแบบนี้นะครับอ่าเมื่อใส่เสร็จแล้วก็ทำการบีบไปบีบมาเค้นไปเค้นมาเพื่อให้โอริโอมันกระจายทั่วไอติมเลยนะครับแล้ววิธีการเสิร์ฟเนี่ยบางจะไล่ไอติมทั้งหมดให้มันแน่นแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้กรรไกรตัดตูดถุงนะครับแล้วก็ทำการบีบลงในแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่าสำหรับใครที่ทุบไม่หยาบเนี่ยระวังโอริโอมันจะติดกับรูนะครับนี่เวลามันติดมันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ อ่าถ้าหากว่าคุณตีมันหยาบเกินไปคุณก็ต้องอ่าตัดตูดถุงให้มันใหญ่ขึ้นนะครับนี่ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับอ่าอันนี้ที่มันละลายไว้ก็เพราะว่าบางเอาไว้กลางแดดนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยควรทำในที่ร่มนะครับนี่ส่วนในคลิปบางจะเป็นต้องวางไว้กลางแดดนะครับเพราะว่าบางจะถ่ายวิดีโอให้เห็นแบบชัดๆ